ต้องเลื่อนนี่ออก มดแดงไหมลูก มดแดง เอาไหนออก อ๋อ มันออกไม่ได้ลูกมันออกไม่ได้มันติดแล้ว มันติดแล้ว เออมันติดแล้วนะยายทำไง เอ้านะ ออกได้แล้วน่ะ กอเอ้ยกอ กอเอ๋ยกอ เอ้ยกอไข่ คอไข่ในลาว ข้อขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง นี่ คอละคังข้างฟ้า งองูใจกล้า เอ้ามันเป็นอีนันเนาะนี่ ฮะ มันเป็นอีนัน มันเป็นอีนัน ฮะ ออกไปเข้านา คอคนเออโอ้โอ้ โอ้ คือเส้นตัวนี้ค่อยพอดี โอ้ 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 หัวขวัญเด้อเจ็บคือหยังนี่
ไลฟ์สดปิดยัง
ยัง เจ็บซะเลยล่ะ ถืออีโป้ไปง้องานคนนึง แห้งๆซะละลูกเฮ็ดน้ำสิไปแห้ง อย่าเฮ็ดยายไม่ โย่ เป็นไงเอาดิ ยายไปอาบน้ำ ยายไปอาบน้ำอุ้ยแม่ สวยจ้ะนี่ สวยข้างหลังแล้วข้างหลังข้างหน้าแล้ว ผู้ใดย่างไปเบิ่งดูผู้ใดย่างไป ไปเบิ่งกันน่ะ นั่น เฮ้ยย่างไป ฮะไปแล้วลูกล่ะ ฮะไป เออ ไป ไปย่างไป ไปไปย่าง มาเพิ่น มันเป็นอันที่งาม ข้าจะหยอกอีหล่าอีหล่าอยู่ข้างใน แม่บอกกันนี่ไพ่เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยหนู นี่อะไร นี่ใคร ใคร ใครเนี่ย
เต่า
เต่าโอ้ เต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุบปุบโผโผมันทำหัวปุบปุบโผโผ
กา
ตา ตาไปไหน ฮะ เออ <laughs> เอา จะไปไหนตาก็อยู่นี่ไง ตาอยู่นี่ นี่กระเป๋าโรงเรียนนี่เนาะ ว้าวนี่อะไรเนี่ยลูกหนูมาดูนี่ หนูมาดูนี่หนู จ้าก่อนจ้าสวยก่อนจ้าจ้า โอ้เดี๋ยวมีคนละอันอยู่นี่ ในนี้หรือเปล่านี่อันนี้ นี่ของน้องพลอย นี่ของน้องพลอยนี่ไง เดี๋ยวยายให้ทำให้ดูก่อน สวัสดีจ้าก่อนจ้าสวย
จ้า
ขอบคุณค่ะก่อน
จ้า
โอเค ไหนทำดูสิ ขอบคุณคุณยายจาก ออสเตรเลียด้วยค่ะ ไหนทำสวยๆก่อนทำสวยๆจ้า มาน้องเพชรมาลูกมา